ลูกค้าเนี่ยเข้ามาด้วยปัญหาหลักๆอย่างหนึ่งที่รถ Kia Carnival เจอเยอะมากๆนะคะ ก็คือเสียงข้างนอกเนี่ยเข้ารถเยอะมากลูกค้าก็เลยเข้ามาถามหาแผ่น damp แล้วก็ขออัปเกรดชุดเครื่องเสียงนะ
วิวีมีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่มาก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 ลูกค้าคันนี้ขอจ่ายเงินด้วยคริปโตอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววิวีขอพาเพื่อนๆเนี่ยไปเจอพี่เขาดีกว่าแล้วเดี๋ยวโชว์ว่าเขาจะจ่ายด้วยอะไรได้ยินแบบๆว่าจะจ่ายด้วยเหรียญ Ethereum อะ
สวัสดีค่ะวีวีนะคะ ตอนนี้อยู่กับวีวีที่ร้าน Mirage Audio สาขาราชพฤกษ์นะคะนี่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะอยากให้ทุกคนดูว่าวันนี้มีรถเข้ามาติดตั้งชุดเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็อัปเกรดชุดแต่งต่างๆในรถมากมายนะคะ วันนี้อยากจะมารีวิว Kia Grand Carnival ให้ดูนะคะ ลูกค้าเนี่ยเข้ามาด้วยปัญหาหลักๆอย่างหนึ่งที่รถ Kia Carnival เจอเยอะมากๆนะคะ ก็คือเสียงข้างนอกเนี่ยเข้ารถเยอะมากลูกค้าก็เลยเข้ามาถามหาแผ่น damp แล้วก็ขออัปเกรดชุดเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็สำหรับรถคันนี้นะคะ สามารถติดตั้งลำโพงนะคะ ข้างหน้าเป็น2ทางนะคะ two way component นะคะ ลูกค้าก็เลือก CE 165 นะคะ เป็นตัวที่ก็เรียกได้ว่าฮิตในเวลานี้นะคะ เพราะว่าราคาย่อมเยาวจับต้องได้นะคะ ส่วนคู่หลังเนี่ยเป็นแกนร่วมนะคะ เนื่องจากว่ารถประเภทนี้ละกันส่วนใหญ่คู่หลังเนี่ยมันจะไม่มี tweeter นะคะ เพราะมันจะอยู่ข้างหลังประตูเลื่อน แล้วก็นอกจากนี้ลูกค้าเปลี่ยนจอตรงรุ่นนะคะ เป็นจอ Advanced Android นะไซส์ 9 นิ้วป่ะ 9 นิ้ว <laughs> แล้วนอกจากนี้ลูกค้าก็ติดตั้ง bass box ด้วยนะคะ พาไปดูกันนี่ตอนนี้นะคะยังไม่ได้ปิดแผงประตูก็เลยขอรีบมาถ่ายให้ทุกคนดูก่อนนี่ค่ะ Mercury ก็เรียกได้ว่าเป็นลำโพงสัญชาติอเมริกันนะคะ ที่คุณภาพดีมากๆนะคะ แล้วก็ราคาคุ้มค่าคุณภาพคุ้มค่ามากกว่าราคาที่คุณจ่ายอย่างเงี้ยนี่นะคะเป็นลำโพงเสียงกลางที่อยู่ตรงประตูนะคะยี่ห้อ Mercury นะคะแล้วก็ tweeter ก็จะไปซ่อนอยู่ข้างหน้านะคะ ส่วนลำโพงแกนร่วมนู่นอยู่นู้นมองเห็นไหมแล้วเราก็จะ damp นะคะ damp แผงประตูหน้าหลังนะคะ แล้วก็ลูกค้าติด Bass Box Mercury นะคะ เป็นรุ่นธรรมดานะคะ เพราะว่าลูกค้าไม่ต้องการ DSP เพื่อมาปรับจูนแล้วก็จะมี Bass Box ที่สำหรับรถที่ไม่มีช่องหลุมยางอะไหล่ก็สามารถติด Bass Box ได้นะคะ ทดแทนซับหลุมยางอะไหล่แล้วก็เพิ่มเสียงเบสให้กับรถของคุณค่ะ แล้วก็ส่วนจอเป็นจอ Android นะคะ ก็เล่นได้หมดอย่างที่ปกติเขาเล่นได้กัน นี่เป็นลำโพงตัวเดิมของรถค่ะ จับดูแล้วเป็นกรวยกระดาษนะคะ แล้วก็ฟองน้ำเป็นกรอบพลาสติกนะคะ แถบแม่เหล็กเป็นแบบนี้ค่ะ ของเกียร์ก็มีน้ำหนักนะคะ ใช้ได้ 1 2 3 4 ตัว เป็นหน้าตาเหมือนกันหมดนะคะ ทั้งหน้าและหลัง
เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในรถนะคะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้วีวีอยู่กับเซลโบวี่ค่ะ หรือว่าโบโบที่ทุกคนรู้จักกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่โบนะคะ เขาเรียกว่ามือฉมังดูแลลูกค้าดีมากและลูกค้าติดมากนะคะ ถ้าเกิดสนใจเสน่ห์ของพี่โบก็แวะมาหาได้ที่มิราสาขาราชพฤกษ์นะคะ เอาล่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยวีวีจะขอพี่โบเนี่ยโชว์เปิดเพลงในรถคันนี้ให้ฟังดีกว่าว่าหลังจากติดตั้งชุดอัปเกรดลำโพงแล้วเนี่ยเสียงดีขึ้นมากแค่ไหนนะคะ รถคันนี้ติดตั้ง bass box ธรรมดาก็ไม่ต้องจูนนะ โอ้เบาะสั่นเลยอะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าที่ต้องการเสียงเบสเพิ่มขึ้นมาเนี่ย แนะนำ bass box นะคะ bass box ก็ใช้ทดแทนซับหลุมยางอะไหล่ได้นะคะ เสียงเบสได้ฟังแล้วดีมากเนาะ
ค่ะ
สั่นสะเทือนถึง ขึ้นมาถึงปอด <laughs> ที่สำคัญก็คือลูกค้ามีเปลี่ยนจอ Android ด้วยนะ จอนี้ทำอะไรได้บ้างคะพี่โบ
จอ Android ตรงรุ่นนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะสามารถใช้งานแอปพลิเคชันได้เหมือนในโทรศัพท์มือถือเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าหลัก ของตัวจอเนาะเราสไลด์ขึ้นมา ก็จะเจอแอปพลิเคชันเนาะต่างๆ ก็จะเป็น Google Map นะคะ YouTube เนาะแอปดูหนังฟังเพลง Disney Hotstar JOOX ลูกทีวีสำหรับดูทีวีออนไลน์หรือว่าเป็น Netflix ก็ได้ โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store ตัวนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานเหมือนโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่ง และสำหรับจอตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเนาะ รุ่นท็อปเราจะสามารถใส่ซิมได้นะ ไม่ต้องมาใช้ connect กับ
Hotspot
ไม่ต้องมาคอย hotspot กับมือถือ
บนถนนถ้าเกิดว่า เบื่อเบื่ออยู่ในรถเราก็สมควรที่จะมีอะไรแบบนี้เพื่อฆ่าเวลาในช่วงระหว่างรถติดนะคะ สมัยนี้ยังไงตั้งแต่เด็กจนโตเราอยู่ในเมืองเนาะอยู่ในรถมันก็จำเป็นที่จะต้องมีอะไรที่ฆ่าเวลาช่วงรถติดละกันเอาแบบนี้ อีกนิดนึงวิวีมีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่มาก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 ตื่นเต้นเปล่า ตื่นเต้นดิตื่นเต้น ลูกค้าคันนี้ขอจ่ายเงินด้วยคริปโตอีกแล้วนะคะ เริ่มมีลูกค้าเนี่ยที่มีเหรียญคริปโต แล้วก็มาขอจ่ายเงินเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววิวีขอพาเพื่อนๆเนี่ยไปเจอพี่เขาดีกว่า แล้วเดี๋ยวโชว์ว่าเขาจะจ่ายด้วยอะไร ได้ยินแบบๆว่าจะจ่ายด้วยเหรียญ Ethereum อะ ต้องการมาก ใครเนี่ยมีบิตคอยน์ Ethereum นะ มาได้เลยต้องการมากเดี๋ยวมีของแถมให้ ปี 2058 มูลค่าเหรียญคริปโตจะสูงถึง 200 ล้านบาท คนญี่ปุ่นที่เขาบอกว่าเขาเดินทางมาจากโลกปี 2058 เขาโพสต์ทวิตเตอร์นี่เรื่องจริง ไปดูในข่าว เขาโพสต์ทวิตเตอร์ตั้งแต่ปี 2019 ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรๆเกิดขึ้นแล้วมันก็ค่อนข้างตรง แต่ว่าอันนี้วิวี ไม่ชัวร์100%นะ ได้ยินเขามานะ แต่ว่ายังไงก็ตามมัน prove แล้วถึง 3-4 รอบว่าเหรียญคริปโตจะมูลค่าเพิ่มขึ้นทุก4 ปี ไปหาลูกค้ากันค่ะก็ขออนุญาตมาพบคุณพี่ลูกค้านะคะคือนี่ค่ะหน้าตาแล้วรวมถึงเฮียโรจน์เป็นบุคคลที่เขาเรียกว่าล้ำยุคที่นำเงินเหรียญคริปโตเนี่ยมาจ่ายค่าติดตั้งเครื่องเสียงที่เรานะคะก็เลยจะขออนุญาตถามนิดนึงเพราะว่า ช่วงนี้ยุคคริปโตก็กำลังมาแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มีลูกค้ามากนะที่ถือเหรียญคริปโตหรือว่าเอามาใช้จ่ายเป็นแบบปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นวิวีก็เลยอยากสัมภาษณ์ว่าเพราะอะไรพี่ถึงอยากจ่ายเงินด้วยเหรียญคริปโต
ครับ ฮะ ตามชื่อเขาอะเป็น decentralized เพราะฉะนั้น
คือไม่อยากเสียค่า fee ในการฝากแบงก์อะไรแบบนี้หรือเปล่า
จริงๆมันไม่เชิงอย่างนั้นหรอกแต่ว่าในเมื่อยุคดิจิตอลมาแล้วเราก็อยากจะเข้าไป สัมผัสและได้เรียนรู้กับมันจริงๆว่าเออมันใช้งานยังไงบ้างอะไรประมาณนี้
อืม อื
ฮะ
มก็
แล้วเผอิญ
ค่ะ
มันก็เป็นยุคที่คือเหมือนคนหันมาสนใจเยอะมากแล้ว
ใช
จริงๆมั่นคนมันมาเล่นเยอะเพียงแต่ว่าเขาก็ยังไม่กล้าเปิดเผย
<laughs>
เราบริการแบบนี้มันก็สะดวกกว่า
ใช่
พี่เขาจ่ายได้เลยไม่ต้องมาเปลี่ยนให้เป็นเงินบาทอีกแล้วค่อยมาโอนอีกมันก็
อืม
ลดขั้นตอนไปจาก3ขั้นเหลือขั้นเดียว
แบบนี้ก็แค่สแกนแล้วก็จ่ายเงินด้วยเหรียญคริปโตแล้วในอนาคตมูลค่าก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะวิวีขออนุญาตเก็บเงินเลยได้ไหมคะ
อันนี้พี่เม่นเนี่ยจะจ่ายในช่องทาง Bitkub แล้วก็พี่เม่นก็จะจ่ายเป็นเหรียญ Ethereum นะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ร้านเราอ่ะเราก็จะรับจ่ายเงินนะด้วย3สกุลก่อนนะครับ Bitcoin Ethereum กับ BNB ซึ่งตอนนี้เราดูว่า Ethereum ตอนนี้นะครับ1 Ethereum ทำ 146,396 แต่เราปรับให้ยอดชำระของพี่คือ 49,000 โอเค
49,000 บาทค่ะ
146,396 หารด้วย 49,000 เฮ้ยไม่ใช่ดิโอ้นี้เดี๋ยวพี่เขาจ่ายหนักเลย
หนักเลย
หารสลับด้าน
ต้อง 49,000 หาร 146,396 เท่ากับพี่เขาจะจ่าย 0.334 เศษ 5 ตัวหลังเราปัดทิ้งไปเท่ากับ 0.3347 นะครับ
เราใช้บริการของ Bitkub นะคะในการ ทำหน้าที่ Exchange หรือว่าซื้อขายเหรียญนะคะดังนั้นตอนนี้วิวีถือ แอป Bitkub ที่เป็นของบริษัทอยู่ในมือแล้วนะคะเราก็จะ
กดไปที่
ทำการเปิดกระเป๋าตังตัวเองนะคะแล้วก็ฝากเพื่อเอา address
กดไปที่ Ethereum ก่อน
Ethereum แล้วค่ะ
กดสแกนเลยครับ
เรากดสแกนได้เลย
นี่ฮะ ง่ายมาก เรียบร้อยอ่ะโชว์ให้ดูได้เลย
โอเคค่ะนี่นะคะก็เงินเข้ามาแล้วนะคะทั้งหมด 0.3347 Ethereum นะคะคิดเป็นมูลค่าไทยบาท 48,961.75 บาทค่ะเงินหายไปประมาณบาทหนึ่งแต่ว่าพรุ่งนี้ถ้า Ethereum ขึ้นเนี่ยเราจะได้กำไร โอเค อย่างนั้นวิวีขอบคุณมากนะคะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับพี่ครับ
แล้วก็ ดีใจที่มีกลุ่มคนที่เชื่อมั่นในเหรียญคริปโตเพิ่มมากขึ้นแล้วอนาคตมันก็จะ
อืม เราต้องบอกว่าปีหน้าเนี่ยคนจะใช้จ่ายด้วย
เดี๋ยวรอดู
เหรียญคริปโตกันเยอะกว่านี้
ใช่
อีก
ค่ะก็
10-20%เลย
ขอบคุณมากมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ปิดคลิปเลยแล้วกันก็ส่งลูกค้าตรงนี้เรียบร้อยแล้วยังไงก็ตาม
โอเคครับ
นะคะถ้าใครสนใจนะคะที่จะจ่ายเงินด้วยคริปโตนะคะที่ Mirage Audio ทุกสาขารับจ่ายเงินด้วยเหรียญคริปโตแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่เหรียญ Bitcoin Ethereum BNB นะคะที่เรารับนะคะแล้วก็หลังจากนี้ถ้าใครสนใจติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์หรือว่าชุดแต่งรถต่างๆนะคะติดต่อมาได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะอย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งให้วิวีด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บาย